ไข่มันเหมือน
สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดี
สวัสดีครับ ค่ำคืนนี้ครับ กำลังกินข้าวแลงนะครับผม มากินข้าวแลงนำกันเด้อครับ เด้อ
กินเหล้าขาวครับ นี่ นี่ นี่เหล้าขาว นี่ ทางมานี่ ทางมานี่
มันออกทั่วโลก เจ้าใหญ่กว่ามึง เออ โอเค
จวดครับ จวด จวด จวด
จวด
ปลาแดกบองเด้อครับเด้อ สุดยอดเลยครับผม
เบิดเมี่ยง
ฝาก FC ทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับผม
อย่าลืมกดซับสไครบ์นะครับ
อย่าลืมกดซับสไครบ์
กดซับหัวจิงไข่
กดไลค์กดแชร์นะครับผม ขอฝากคลิปน้อยๆ นิดๆ หน่อยๆ ไว้อ้อมอกอ้อมใจของมิตรรัก FC ทุกท่านนะครับผม
ผู้ใดบ่กินปลาแดกก็ได้ที่ว่าไงครับ
แม่น นี่ครับ อาหารสำหรับ
กินได้บ่เนี่ย
พวกเรานะครับ นี่แหละครับ น่าอร่อยไหมครับผม ค่ำคืนนี้นะครับ มี
ส้มปลา
ส้มปลานะครับ ส้มปลาเมือง
แม่น
กาฬสินธุ์เหรอครับ
กาฬสินธุ์ แจ่วปลาแดก โอ้โห สุดยอดเลยครับ
แจ่วปลาแดกขอนแก่น
สุดยอดเลยครับผม
อำเภอหยัง
เมืองพล บ้านไผ่
แม่น เมืองพลมาได้
โอ้ย คนขอนแก่นอำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองครับ อำเภอเมือง เว้าผิด
บองปลาแดกอำเภอเมือง
บองปลาแดกอำเภอเมือง
ย่างหมูคลองหลวง
ย่างหมูอยู่คลองหลวงนะครับ
เนื้อ ซี้นนี่
ซี้นตอน
คลองสี่
คลองสี่ <laughs> ครับผม
ดักแด้
ดักแด้ โอ้ มีดักแด้พร้อม โอ้
มีดักแด้จิ้งหรีด
ครับผม น่าอร่อย น่าอร่อย เจ้าภาพไปไหนไม่รู้ ว่าจะอวยพรเจ้าภาพ
ตายแล้ว
เจ้าภาพไปแล้วนะครับ
ไปเยี่ยมดังแล้วเจ้าภาพไป
เจ้าภาพไปแล้ว วันนี้เขามีรายการ เขาถูกหวยนะครับผม ถูกลอตเตอรี่ห้าใบนะครับผม รางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับ ไม่ใช่รางวัลที่ 1 นะครับ
รางวัลที่ 2
เดี๋ยวเที่ยวหน้าคงจะได้รางวัลที่ 1 นะครับ เอาสั้นๆ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม
ที่ตรงกัน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม ขอได้รับความขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผม